สวัสดีครับ นี่เป็นบันทึกการเทรด Matic จากวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ ขึ้นอยู่นี่คือเพจ Facebook ผมเองครับ โดยผมก็จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารและกราฟเทคนิคลงในเพจครับ ถ้าใครสนใจไปตามได้นะครับ ชื่อตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับการวิเคราะห์ Matic นะครับ ผมมองว่าชุดที่ลงมาของ Matic ชุดนี้น่าจะจบแล้วแหละ มุมมองของผมคือน่าจะเป็น wave สี่ ตอนนี้ Matic ย้อนกลับมาที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด อีกครั้ง ผมเลยมองว่าจะซื้อขึ้นนะครับ ตอนนี้ได้ทำการเปิดออเดอร์ที่ Market ไป หนึ่ง ไม้นะครับ ผมจะวาง stop loss ไว้ตรงนี้ นี่นะ มี อี เอ็ม เอ สองร้อย มารับนะ ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ใน สามสิบ นาทีก็มีนะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงก็มี อี เอ็ม เอ มารับ ถ้าขึ้นไปยืนได้นี่ผมอาจจะพิจารณาซื้อเพิ่ม ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปยืนเหนือนี่ได้ก็ดีอ่ะ ตรงนี้ได้ก็โอเคแล้วขั้นแรกอะครับ ค่อยๆไปเนาะ แต่มองว่าน่าจะขึ้นแล้วโอเคครับ ถึงตรงนี้ผมได้ทำการขายออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะจบแล้วหรืออาจจะเป็น wave สี่ Strong B เพื่อทำ wave ห้า ก่อนจะจบครับ ราคาได้มีการปรับตัวจบแล้วนะครับ และลงมาเพื่อทำ wave สอง หรือ wave B ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ สุดท้ายนี้จะเป็นช่องทางติดต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook Fanpage เลยครับ ผมจะคอยมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและกราฟเทคนิคที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับผม